จะลองพูดหรือไม่แอบทำแบบทำอะไร
ตอนนี้ก็มาถึงที่กกอกแล้วนะคะ โอ้ย โอ้ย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  โอ้ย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 
มึงคนที่งามปัน งามได้อีก
สีสวยมากเลย อ้าวรถตู้
มามามา
เอาเร็ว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  เร็ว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 
ที่เราอยู่นี่นะคะเพราะว่า เอาเอารถเข้านิกกี้ต้องตรงนี้ก่อน เพราะเดี๋ยวมันหลายตัว
อ๋อนิกกี้อยู่ตรงนู้นบ่ เอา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  เอา เอา โอ้โอ้โอ้ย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  โอ้ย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 
วันนี้เราจะขายของแล้วก็ต้องช่วยกันล้างรถนะคะยูทูบเบอร์
โอ้ลุงช่างโอ้ป้าบอกว่าล้างรถ
ล้างรถลุงหมดจะล้างเอง
โอ้ดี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  ไม่มีปัญหาอยู่แล้วล้างรถ ใช่ไหมมิว
มาล้างรถนะมีการตำเสื้ออยู่ข้างหน้าเลยนะ
อืม มาถึงแล้วนะคะเป็นไงบ้างสะบักสะบอมเลย มีใครมงไหมเมาไหมไหม
ไม่เมาค่ะหิว
ไม่รู้จะเอ็มอาการหนักแล้วเนี่ย เหมือนกับวินวินเนาะ กด
ยังไม่ดับรถค่ะไปดับรถ
เนี่ย อ้าวปิดแล้วปิดแล้วเฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ยจะไปด้วย จะออกแล้วจะออกแล้วจะออกแล้ว เอ๊ะมินน้อยก็จะรู้ว่าแม่เขามาไหมเนี่ย มินน้อยก็จะรู้ว่าแม่เขามา อ้าวนิกกี้ นู่นนิกกี้อยู่พูด นี่นิกกี้ถูกล็อกไว้ในตรงนี้ เสือนิกกี้อยู่พูด นิกกี้อยู่มูน โอ้ยนิกกี้มีบ้านใหม่
แต่เขาไปอยู่ในนั้นเขาโอเคขึ้นนะนิกกี้อ่ะ
เหรอ
ไม่ไม่ค่อยเรียกร้องความสนใจเท่าไหร่
เออเขานิ่งเนาะ เขานิ่ง
สุขุมขึ้นเหมือนกับ
เออ
เขาอาจจะทำตัวให้เป็นตัวอย่างกับ มะเขือกับมะเขือก็เป็นได้นะ
โอ้ ตัวอย่างเนาะ
เอาไปให้พี่แอน
อืม
ไปช่วย
คนหรือหมา
ไปดูไปดูไปดูนิกกี้ดิ
เข้าไปเข้าไป
ไปไปไปดูนิกกี้ดิ ไปเสือไปดูนิกกี้ดิ นิก นิกเป็นยังไงบ้าง นี่ครับ โอ้นิกกี้เขาเขาเขาไม่เหมือนแต่ก่อนเนาะ
อืม
ถ้ามานี้เขาจะต้องลุกแล้ว เออจะต้องลุกแล้วเอ้ยแสดงว่าเขาเขามีมารยาทขึ้น
เขาเป็นผู้ใหญ่ขึ้นเยอะ
เป็นผู้ใหญ่ขึ้นเนาะ
อืม
อ่ะนี่นะ ขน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  ขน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 
ไหนละส่ง
เสือเมียนโอยซีน่ะ
ตึก
ตึกบ่ เจียวเจียว
ฮะ
สายยกบ่
หมดแล้วบอก
หมดยัง อ๋อยัง โอ้ เต็มเต็ม
นั่นนี่ปุ๊บ
เอาวางไหน
นี่แหละ
เอาไม่เอาเข้าข้างในบอก
ไม่ไม่มันไม่มีที่เก็บเก็บ
ในตู้เย็นเด็ก
ตู้เย็นไปแป๊บเดียว พวกไปเติมไปเลยแป๊บหนึ่ง
นี่
ดูมวบมวบ
ออกมา ออกมาเร็ว
เอ้าทำไมไปอยู่อย่างนั้นแอบทำไมเนี่ย
มาเกิดมา มาเกิดมา มาเกิดมา
มะเขือ
มาเร็ว
ขนสวยจังเลยอ่ะ
ฟังฟัง ไก่มาสองตัวอยู่
เฮ้ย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 
ของมาหน่อยเด้อของเออถ้า
เฮ้ยเฮ้ย
มาวุ่นแล้ว
ไม่คล้องเนี่ยชั่วโมงสั้น
นิกกี้
แป๊บเดียว
นิกกี้วาวุ่นนิกกี้วาวุ่นแล้วเอ้ยลุงช่างก็มาก็
ออกมา ออกมา
นิกนิกกี้เขาจะกลัวเสียงเอสแอนนะ
ดูดูดู
เออเขาจะกลัวเสียงเอสแอนบอกให้ออกก็ออกนะ
พี่นิก
เออทักทายกันทุกคนทักทายกันทุกคน อ่า
มาไงว่าไงครับมาไง
เสือมีอะไรให้กินไหมวันนี้วันนี้
โอ้ยลุงซื้อไก่มาแล้ว
เออเอา
ไปลูกไป อ่ะนิกกี้ไป
สองตัวนู่น
อ่ะสอง แบ่งกินนิกกี้กินหน่อย
ดมดมดมเหมียวดมเหมียว
ดีใจเลย
เอ๊ะ
เออเจอพี่มิว
เอ้ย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 
เหมียว
เอาแล้ว
พี่เหมียว
เอาแล้วเอาแล้ว เดี๋ยว
ดมครับใครมาใครมาใครมา
เอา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  อันนี้ก็คือสำรวจก่อน
กลิ่น
มา
กลิ่นสำรวจกลิ่น
มา
อ่า ไปไปหาลุงช่างไปเร็วไปหาลุงช่างไป เออเออเออ
ดูเขาผลงานใครไม่รู้เนี่ย
เออผลงานใครเนี่ยรูเบอเริ่มเลยเนี่ยเนี่ย
คนมั้ง
นี่นะ กี้
ผลงานใครนี่
อุ้ยอุ้ยอุ้ยเขาเจอกันเขาเจอกันแล้ว
ผลงานใครรุ่น ผลงานใครนี่
เจอกันแล้วเจอกันแล้วอันนั้นอันนั้นอันนั้นโอ้ย
แหม
เราจะหาวิธีออก
เอ้ ย
หาวิธีออกให้ได้ โอ้ถ้าป้ากลับไปนู่นนะวิ่งทั้งวันแหละเพราะว่า
อืม แล้วกลับไปอยู่วังปู่
มีมันมีมันมีพื้นที่เยอะ ถ้านิกกี้ไปอยู่ที่นั่นพื้นที่เยอะ
แต่ว่า ที่นี่ไม่ปลอดภัยเดี๋ยวต้องให้เฝ้านี่
อ๋อให้ให้เฝ้าที่นี่ อ๋อลุงบอกว่าที่เนี่ยอ๋อเออ
อ๋อใช่ใช่ อยู่ที่นี่เขาเฝ้าบ้านได้ดี
เออเขาเฝ้าบ้านได้ดี
เมื่อกี้นั่งไลฟ์อยู่ตรงนี้
ใครใครใคร
ใคร
ไปเอาอะไรมา
ใคร
ใคร
ใช่ใช่ตาม
ไหนอ่ะ
สาวเจ้ย
ส้มตำ
ตามใจปุ๊
สั่งกลางไลฟ์สด
สั่งกลางไลฟ์สดได้จริงๆเลยโอ้โห
เลย
สวัสดีค่ะ
ปาด ให้จังไดจะสิกินเหลือ
โอ
เอ้า
้
วันนี้เจ้ยเขาวันพฤหัสบดีเนาะ
เจอได้อะไรมาฝาก
ของแซ่บแซ่บ
เอ้
นั่น
ย
จากไหนเนี่ยจากไหน
อุ้ย เขาม
จากสาปานบ่
ี หลายตำไอ้ตรงนี้ก็
ร้านค้าบ่
บ่แล้วไปตำเองนี่แหละ
ตำเอง โอ้
โอ
อยู่งั้นแหละถอยถอ้ยถอยถอยมันมืดมันมืด
เดี๋ยวถอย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 ไปอีกถอยไปอีก
นั่นแหละโอ้น่ากินน่ากินนั่นแหละ
เออ
ตากแดดแล้วคอยก็กิน
นั่นแหละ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 
ไปยืนร่มแม่ไปยืนร่มแม่
มา มา
เป็น YouTube อดทนเก่งอยู่แล้วเจ้ยอ่ะ
เอ ออุ้ย เจ้ยไม่ไม่อยู่บ้านขาวเลยเนาะ
ของเจ้ยนะอาหารป่าทั้งนั้นเลย
เจ้ยไปอยู่บ้านขาวเลย
มีอะไรบ้างอาหารป่ามีอะไร
เออเออ
เอาอะไรมาไหนอาหารป่า
เอามาอาหาร
อ่ะ
อ๋อใส่กระเช้ามาแล้วใส่ตะกร้ามา
เออ เออ
ใครเคยกินอาหารป่า
ก็ว่าของใครมาห้อยนี่ถาม
มาเข้ามาเร็ว
โอ้โหมีอาหารป่ามาด้วยมีอาหารป่ามาแล้ว
แห้งหมดแล้ว
โอ้ย
ใครมาอีกเอ้
อ้าว
ย มาแล้วแม่วันใหม่มาแล้ว
ใครมาอีก
โอ้ยเฮ้ยเฮ้ย
สาวปานก็มาแม่พีก็มาโอ
เฮ้ยแม่พีมาแม่แม่พี
้
โอ้
แต่ละคน
ยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
นะไม่เจอเจอกันนานเลยนะโดยเฉพาะสาวปาน
เออ
เหลือแต่ให้ไอ้ไอ้
อ้าวนั่นไงเป๋
โอ้เออเป๋นี่
นั่นไงหมาเป๋นั่นน่ะ
โอ้ อ่ะโอเคนะ เอฟ ซีมาครบ
เออเหลือผอมแห้งกระหล่องกระแลงเลยนะโน่นโน่นโน่นเจ้าเป๋นะ
แม่พีมีอะไรมาฝากเนาะ แม่พีมีแกงอะไรมาฝากอีกแล้ว แม่พี
โอ้มันก็ยังอยู่นะไอ้เป๋อะ
เสาร์นี้เมนูอะไรเอ่ย
แกงปลากูดใส่หน่อไม้ดอง
แกงปลากดใส่ หน่อไม้ดอง
แอนงง
เออ
เหรอ
โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณ เอฟ ซี ท่านมากค่ะสวัสดีแม่ออฟก็มาแม่ออฟก็มาแล้วแม่ออฟมาแล้ว
อันนี้ไม่ตรวจอันนี้สำคัญที่สุด
อ๋อ
โอเคไป
เอาแผนกตรวจบัตรแผนกตรวจบัตรถึงสแกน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  สแกน อ่ะสำหรับคลิปนี้สวัสดี